เตี้ยไหน อ้าว <laughs> ฮะ เอ๊ะ ฮะ ขึ้นหลังรถไหม ฮะ มา ขึ้นหลังรถ จึ๊บ <laughs> เอา เอี้ย อึ๊บ เอ๊ะ นั่น <laughs> เหมือนฝนจะตกเลยวะ ไหนดิ ทำไม ฮะ ไหน <laughs> พี่แซมไปทำงานยังพี่แซม เจ็บ อ้าว ใครมา ไม่เอาไม่เห่านะ เอาพี่หมีไหม ฮะ <laughs> เฮ้ย เสียงดัง จ๊ะเอ๋ ไหน จึ๊บ ผมยาวแล้ว สงสัย <laughs> จะพ่อบาร์เบอร์อีกละมั้ง ทำไม ฮะ ทำไม ฮะ อยากไปไหน มา ลง ลงไหม ลงไหม <laughs> อยากลง อยากลง เอานี่ เอา จึ๊บ ลงไม่ได้หรอก ตก ใช่ไหม พ่อจะปิด เฮ้ย หนีบขา หนีบขา <laughs> ไม่ ชอบจังรถ อ่ะ พ่อเอาลงแล้วมา ลงมา มา